พูดยาวๆเลย ครับนี่ ปลา
เขานาง
ข้อมือนางครับ ลามูเชอเปอร์วันนี้มายิงปลานะครับ <laughs> นี่อยู่กับคนมวยหัวคาครับ
นั่นนั่น
นาไม้ครับ
ไทยเนี่ย
กวินครับกูกวิน
ไทยเนี่ย เอากว่าให้เอา
นาบีมครับ
นั่น
ผมครับสุรพินครับ
ยาวๆอ่ะ
มีน้าแจ็คข้างบนคนหนึ่งครับ โอเค
Wow.
ตัวนี้ดีนะแมน <laughs> ยาเลย ปลามุด ปลาขาวปลาขาว มีแถวนั้น สาโหกันเลย ปลากระจก เอา
ของยังไม่ปลาแน่แน่ มาได้ล่ะ นี่ นี่ นี่
เอาอย่าง ปลามุดนะครับ ปลามุด นะครับ สัตว์นะ กระปลากันดู ครับ ปลามุด โอ้ย นี่ครับ นี่ ปลา
ข้อมือนาง
ข้อมือนางครับ เช็ดแจ๊ก นะครับ ปอกนะครับ ปลาปอก มา บิน อยากให้หมานกว่านี้ต้องเอาไฟมาด้วย <laughs> นี่ก็รับฝนกันครับ ฝนหัวกันครับ หัวเริ่มทู่แล้ว <laughs> ปลา
เชี่ยวนะใครเยอะเว้ย
ปลาชักเขย่าไว้นะครับ Very good สามอันนี้
ฉลาดครับเป็นโอ้โหทำไมหลุดโอ้โหเนี่ย
ตัวค่อนข้างใหญ่นะครับเท่าศอกเลยนะครับ มันอยู่ในรูนะครับค่อนข้างที่จะเอายาก ถือว่าได้ครับ ครับผมบนบนค้านะครับ เฮ้ยนี่มันเถอะ ปลามูเด้อใช่ ไปอ่ะ ปลาหมอ <laughs> ปลาหมอครับ เจ็ก ปลาหมอนะครับ นี่เห็นนะปล่อยบนน่ะ <laughs> ปลาแกงครับ ได้แล้วนะครับ
ปลาแกง ปลามุดกับปลาแกง
<laughs> ทำไมทำไปแล้วเนี่ยโห ตัวตกมาแล้วก็ นี่ก็ย่างเนื้อซอยไปลอยๆอะไรบนห้องนั่นนะครับ
เรียบร้อยครับ
นี่ครับจากเมื่อวานที่เราไปเอาปลาตอนกลางคืนครับจะไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่เพราะว่า ไม่ค่อยมีแสงนะครับนี่ก็เป็นช่วงกลางวันครับมาเอาขี้ปลาครับวันนี้ เนี่ยเป็นปลากระทิงนะครับ นี่ก็เอาขี้ออกเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะทำเป็นปลาส้มนะครับ ปลาส้มกินดิบๆครับวันนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูตอนทำครับ อยู่กับเชฟอินเล กันนะครับ อุปกรณ์เครื่องเคียงข่าจะไคร้ มีพริกด้วยนะครับแล้วก็มีข้าวด้วย นี่ทำด้วยเชฟไม้ครับวันนี้ ล้างฝีมีดฝีเขียงครับ ไปจัดสักบก
ลาบพร้อมขี้นะครับ สีมันก็เลยแปลกๆ ขี้ขมครับขมหวาน
มา
มันเหมือนเนื้อใช่ไหม เพื่อกลางละเอียดของแล้ว เอ๊ะกวน เราทำการใส่เกลือ ใส่เกลือลงไปนะครับ เอาให้ถึง ไม่เห็ดส้มธรรมดามันใช่ นี่เกลือนะครับ
อูมามิ
นี่ผงนัวนะครับ
อัน
ไม่เป็นไรนะครับ แจ็คไม่ดูไม่เป็นไรครับ
นึกว่าหิมะตกนะครับ ไม่ดูไม่เป็นไรจุกยุ่มนางยุ่มแล้วหลังมัน
แบบ
สองเดี๋ยวก็หรอแค่นี้มีส่วนตัวอยู่นะ
เฮ็ดส้มนะเฮ็ดส้มนะเป็นไรปะ
เอาบอลเฮ็ดขอสอนมา นี่ครับ ยำลาบ ลาบปลา แต่ว่าอันนี้เป็นเมนูชิ้นส้มนะครับ เรียบร้อยครับ
สีสันจะไม่น่าทานครับแต่ถ้าตอนมันสุกมาอร่อยมาก
โอเควันนี้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย